10 สุดยอดอาหารเพิ่มกล้ามเนื้อแบบไร้ไขมันสำหรับผู้หญิง 1. กรีกโยเกิร์ต กรีกโยเกิร์ตเป็นผลิตภัณฑ์นมที่เป็นธรรมชาติที่สุดและมีโปรตีนสูง จึงเหมาะกับผู้หญิงที่ต้องการสร้างกล้ามเนื้อและลดน้ำหนัก โปรตีนที่ได้จากกรีกโยเกิร์ตจะมีทั้งเวย์โปรตีนที่ร่างกายดูดซึมได้เร็ว และเคซีนที่ร่างกายดูดซึมได้ช้ากว่า จึงเหมาะที่จะกินตอนก่อนเข้านอน มีงานวิจัยพบว่า กลุ่มผู้เข้าทดลองที่กินโปรตีน2ตัวนี้หลังออกกำลังกาย มีมวลกล้ามเนื้อแบบไร้ไขมันเพิ่มขึ้นเป็นที่น่าพอใจ 2. ไข่ ไข่เป็นอีกหนึ่งอาหารที่มีสารอาหารที่มีประโยชน์และโปรตีนสูง โครงสร้างของโปรตีนคือกรดอะมิโน และไข่ก็มีกรดอะมิโนที่เรียกว่าลิวซีน ซึ่งเป็นหนึ่งในกรดอะมิโนที่มีส่วนช่วยสร้างมวลกล้ามเนื้อ นอกจากนี้ไข่ยังอุดมไปด้วยวิตามิน B ซึ่งจะช่วยเพิ่มสมรรถนะในการออกกำลังกาย และเพิ่มการทำงานของระบบเผาผลาญอีกด้วย 3. กุ้ง กุ้งคือหนึ่งในอาหารทะเลที่มีโปรตีนสูง โดยกุ้งปริมาณ 85 กรัม จะมีโปรตีน 18 กรัม และไขมันแค่ 1 กรัมเท่านั้น ด้วยเหตุนี้ กุ้งจึงเหมาะกับผู้หญิงที่ต้องการสร้างมวลกล้ามเนื้อและลดน้ำหนักไปพร้อมๆกัน นอกจากนี้ กุ้งยังมีกรดอะมิโนลิวซีนเหมือนไข่ ซึ่งกรดอะมิโนนี้จำเป็นมากในการสร้างมวลกล้ามเนื้อได้ดี 4. ปลาแซลมอน ปลาแซลมอนเป็นปลาทะเลที่มีโปรตีนและกรดไขมันดีสูง จึงเหมาะที่จะเป็นอาหารเพื่อเสริมสร้างมวลกล้ามเนื้อ กรดไขมันโอเมก้า 3 ที่ได้จากปลาแซลมอน มีส่วนช่วยในการไหลเวียนโลหิต ลดความเสี่ยงโรคหัวใจ และยังไปกระตุ้นการสังเคราะห์โปรตีนของกล้ามเนื้อ หลังจากที่เราออกกำลังกายเสร็จด้วย 5. อกไก่ อกไก่ปริมาณ 100 กรัม มีโปรตีนที่ร่างกายนำไปใช้ได้เลยสูงถึง 31 กรัม แต่ให้พลังงานแค่ 165 แคลอรี่เท่านั้น นอกจากนี้ อกไก่ยังมีวิตามิน B3 และวิตามิน B6 ซึ่งวิตามิน 2 ตัวนี้จะกระตุ้นให้เราตื่นตัวระหว่างวัน และระหว่างการออกกำลังกายด้วย อาหารที่มีโปรตีนสูง นอกจากจะช่วยให้เราอิ่มท้องนานขึ้น ไม่หิวบ่อยแล้ว ยังกระตุ้นให้ร่างกายนำไขมันส่วนเกินออกมาใช้มากขึ้นอีกด้วย 6. ปลาทูน่า ปลาทูน่า 85 กรัม มีโปรตีนสูงถึง 20 กรัม และยังมีวิตามิน A วิตามิน B3 B6 และ B12 ซึ่งโปรตีนและวิตามิน B คือสูตรลับในการสร้างกล้ามเนื้อและความแข็งแรงของร่างกาย ผู้หญิงที่อายุ 30 ปีขึ้นไป จะได้รับประโยชน์จากการกินปลาทูน่ามากที่สุด เพราะเมื่ออายุมากขึ้น มวลกล้ามเนื้อก็จะหายไปเรื่อยๆ เหมือนมวลกระดูก ปลาทูน่ามีกรดไขมันโอเมก้า 3 สูง ซึ่งงานวิจัยพบว่าผู้หญิงที่เข้าร่วมทดลองที่กินกรดไขมันโอเมก้า 3 ทุกวัน สามารถสร้างและรักษามวลกล้ามเนื้อและความแข็งแรงของกระดูกได้ดีขึ้น 7. ถั่วเหลือง ถั่วเหลืองสุกปริมาณ 1 ถ้วยตวงหรือ 172 กรัม มีโปรตีนสูงถึง 28 กรัม ซึ่งมากพอๆกับโปรตีนที่ได้จากเนื้อสัตว์ นอกจากนี้ยังมีวิตามินเค ธาตุเหล็ก และฟอสฟอรัสสูง ธาตุเหล็กเป็นแร่ธาตุที่จะเข้าไปช่วยให้ออกซิเจนเดินทางไปยังเซลล์ต่างๆได้คล่องขึ้น ทำให้กล้ามเนื้อได้รับสารอาหารมากขึ้น และขับถ่ายของเสียได้ดีทั้งระหว่างและหลังออกกำลังกาย 8. ถั่วแระญี่ปุ่น ถั่วแระญี่ปุ่นเป็นพืชอีกชนิดหนึ่งที่มีโปรตีนและเส้นใยอาหารสูงมาก อีกทั้งกรดโฟเลตที่ได้จากถั่วแระญี่ปุ่น สามารถช่วยให้ร่างกายสังเคราะห์โปรตีนได้ดีขึ้น เปลี่ยนกรดอะมิโนที่เป็นโปรตีน ซึ่งจะส่งผลดีต่อการสร้างมวลกล้ามเนื้อและเผาผลาญไขมัน 9. เต้าหู้ เต้าหู้เป็นอีกหนึ่งอาหารที่มีโปรตีนสูง และยังเหมาะกับผู้หญิงที่งดกินเนื้อสัตว์อีกด้วย เต้าหู้ 1 ถ้วยตวง หรือปริมาณ 248 กรัม มีโปรตีน 10 กรัม ไขมัน 6 กรัม และคาร์โบไฮเดรตอีก 2 กรัม นอกจากนี้ เต้าหู้ยังอุดมไปด้วยแคลเซียม ซึ่งมีความสำคัญต่อการทำงานของกล้ามเนื้อ และช่วยให้กระดูกแข็งแรงอีกด้วย 10. ควีนัว ควีนัวเป็นพืชที่ไม่มีโปรตีนสูงเหมือนถั่วเหลือง แต่ควีนัวมีคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนที่จะช่วยให้อิ่มท้องนานขึ้น จึงเป็นการลดไขมันที่ดีทางอ้อม ผู้ที่ไม่ค่อยชอบรสชาติของควีนัว อาจจะเปลี่ยนมากินข้าวกล้องแทนก็ได้ มีงานวิจัยพบว่า โปรตีนที่ได้จากข้าวกล้องนั้น มีส่วนช่วยสร้างมวลกล้ามเนื้อได้ดีเหมือนเวย์โปรตีนเลยทีเดียว